สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูสามชั้นนึ่งสมุนไพรครับเป็นเมนูแซ่บๆรสชาติจัดจ้านอีกเมนูหนึ่งนะครับสูตรนี้ใครที่ชอบความหอมของเครื่องสมุนไพรนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับเนื้อสามชั้นจะมีความนุ่มๆเด้งๆรสชาติเค็มเผ็ดทานคู่กับผักกาดขาวแล้วอร่อยลงตัวมากๆครับรับรองว่าอร่อยถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นเนื้อหมูสามชั้นหนึ่งกิโลกรัม Daddy จะหั่นให้เป็นแผ่นบางๆแบบนี้นะครับต่อไปเป็นเครื่องก็จะมีรากผักชีต้นหอมผักชีข่าอ่อนสองช้อนโต๊ะขมิ้นหนึ่งช้อนโต๊ะกระเทียมจีนประมาณสิบกลีบพริกแห้งประมาณสิบห้าเม็ดหอมแดงซอยประมาณสามช้อนโต๊ะใบมะกรูดประมาณสิบห้าใบผักกาดขาวซอยเป็นชิ้นเล็กๆประมาณหนึ่งถ้วย ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวสามช้อนโต๊ะผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชาครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ Daddy ฝากไว้ให้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรามาโขลกน้ำพริกกันก่อนนะครับอย่างแรกเราก็ใส่พริกแห้งลงในครกตามด้วยเกลือเล็กน้อยครับจากนั้นเราก็โขลกแค่พอหยาบๆครับ ต่อไปเราก็ใส่รากผักชีลงไปครับทุกอย่าง Daddy จะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะครับเวลาเราโขลกเนี่ยจะได้ละเอียดได้ง่ายขึ้นครับพอละเอียดดีแล้วเราก็เติมขมิ้นเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มสีสันนะครับแล้วก็ตามด้วยข่าอ่อนครับ พอละเอียดดีแล้วเราก็ตามด้วยหอมแดงซอยแล้วก็กระเทียมซอยเป็นอย่างสุดท้ายครับ จากนั้นเราก็โขลกทุกอย่างให้ละเอียดเลยครับ พอละเอียดดีแล้วเราก็เตรียมนำไปคลุกกับหมูสามชั้นได้เลยครับพริกแกงสูตรนี้เพื่อนๆสามารถนำไปนึ่งกับไก่บ้านปลาหรือว่าเป็นเนื้อก็ได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำพริกแกงไปขยำกับหมูสามชั้นเลยครับ เรานำหมูสามชั้นใส่ลงในอ่างผสมตามด้วยพริกแกง ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส จากนั้นเราก็ใส่ใบมะกรูดฉีกลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็ขยำคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเนี่ยมันซึมเข้าไปในเนื้อหมูเลยครับ พอคลุกเคล้าได้ที่แล้ว Daddy จะพักทิ้งไว้ประมาณสิบห้านาทีครับ ระหว่างรอเราก็จะมาซอยผักกาดขาวรอเลยนะครับ วันนี้ Daddy จะใส่ผักกาดขาวรองก้นจานด้วยนะครับเวลาเราทานเนี่ยก็จะช่วยตัดรสชาติได้ดีเลยครับ เราก็นำมาซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับ ใครจะใช้ผักอย่างอื่นก็ได้นะครับจะเป็นกะหล่ำปลีแบบนี้ก็ได้ครับ ตัวผักเนี่ยมันก็จะมีความหวานนะครับช่วยตัดรสชาติเค็มเผ็ดของพริกแกงได้ดีเลยครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปรองไว้บนจานนะครับจากนั้นเราก็นำหมูสามชั้นเนี่ยมาวางเรียงไว้ด้านบนครับ พอเรียงเสร็จแล้วเราก็นำพริกแกงที่เหลือเนี่ยมาโปะไว้ด้านบนให้หมดเลยครับ จากนั้นเราก็เตรียมนำไปนึ่งได้เลยครับ เราตั้งน้ำให้เดือดนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ไฟแรงในการนึ่งครับ ใช้เวลานึ่งประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีครับ พอครบ ยี่สิบ นาทีเราก็เปิดฝาแล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีซอยครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝานึ่งต่ออีกประมาณ ห้า นาทีครับ พอครบ ห้า นาที สามชั้นนึ่งสมุนไพรของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้กลิ่นนี่หอมฟุ้งเลยนะครับ น้ำซุปที่ได้จากการนึ่งหมูสามชั้นเนี่ยสามารถนำข้าวเหนียวไปจิ้มได้เลยนะครับ รสชาติจะออกเค็มๆเผ็ดๆอร่อยลงตัวมากๆครับ ตัวหมูสามชั้นก็จะมีความนุ่มๆเด้งๆหนึบๆอร่อยหอมเครื่องสมุนไพรมากๆเลยครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ Daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ Daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ